เอาอะไรดีคะคุณพี่ผักสดๆนะคะผักสดๆไหมคะถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบเจ็ดถุงร้อยหรือว่าจะเป็นสลัดไหมคะ
เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ภูทับเบิกนะคะ
อ่าตัวนี้จะเป็นเมลอนคุณพี่ลองชิมได้ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เมลอนจะมีอยู่สองเนื้อนะคะ
อืม เฮ้ยกินเมลอน
ตัวนั้นจะเป็นเนื้อกรอบ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อนิ่มค่ะ
แม่ชิม
อ่ะคุณแม่ลองชิมได้ เมลอนจะมีอยู่สองเนื้อ
หวาน อันนี้หวาน
อันนี้ก็หวาน
คืออะไร
หวานหอม
เป็นเมลอน
อืมชิมไหม
โลละโลละร้อยเหรอ
อืม
โลละร้อยถ้าซื้อสามลูกก็จะ
อันนี้ยังอร่อย
อันนี้หอมหอม
อ่ะ
อืม
โลละร้อยถ้าซื้อสามลูกก็จะคิดโลละเก้าสิบบาทให้
ขอบคุณค่ะ
หวานท่อมหวานเย็น
อ่าคุณแม่ตัวนี้ตัวเหลือง
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็อร่อย
คนละตัวนะ คนละเนื้อด้วยคุณแม่
<laughs>
อืม
คนละเนื้อด้วย ตัวนั้นจะเป็นเนื้อนิ่ม ตัวนี้จะเป็นเนื้อกรอบ
อยู่
ค่ะ
หอมไงหอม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 ญี่ปุ่นหอมญี่ปุ่นสุดๆกินกับเนื้อย่าง
ดู
ไม่เอา
หรือคนละคน
เจ็ดอย่างร้อยอามเจ็ดอย่างร้อย
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดถุงละยี่กรัมละยี่สิบสามกรัมห้าสิบเจ็ดกรัมร้อยค่ะ
เจ็ด
รวมได้ไหมเนี่ย
รวมได้หมดเลยค่ะคุณพี่
ดูอีกร้านหนึ่งของกินเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้แรดิชนะคะ
ก่อนได้ค่ะ อันนี้ขิงอ่อนนะคะ
ขิงอ่อนค่ะ
เอาไปดองได้ แล้วก็มีบัวหิมะ อันนี้เป็นเลดิสแครอทรวมกันได้เจ็ดอย่างร้อยลูก
อ๋อ